รอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้าวันเริ่มต้นเดือนใหม่สัปดาห์ใหม่วันที่หนึ่งกันยายนหลังผ่านช่วงเวลาที่ตลาดซื้อขายนักฟุตบอลเปิดทำการมาราวสามเดือนเต็มๆในที่สุดแล้วครับเดดไลน์ตลาดประจำหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบห้า ก็มีกำหนดสิ้นสุดลงในคืนวันนี้ตรงตามเวลาบ้านเราก็คือตีหนึ่งนั่นเองครับและสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดหลายสิ่งหลายอย่างเริ่มชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นประตูฝั่งขาเข้าและขาออกของสโมสรอย่างช่วงหลังเกมการแข่งขันเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาที่พวกเขาเปิดบ้านสะกดคำว่าชนะเหนือเบอร์ลี่ก็มีความเคลื่อนไหวในส่วนของลาสมุสฮอยลุนที่ได้เดินทางไปที่เมืองเนเปิลประเทศอิตาลีเพื่อเตรียมเปิดตัวเป็นผู้เล่นใหม่ของสโมสรนาโปลีภายใต้สัญญารูปแบบการยืมตัวชั่วคราวจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก พร้อมค่าใช้จ่ายเบื้องต้นสำหรับการเช่ายืมที่ตัวเลข ห้าจุดสอง ล้านปอนด์พ่วงออปชั่นซื้อขาดที่มีรายละเอียดปลีกย่อยน่าสนใจนั่นคือออปชั่นซื้อขาดทั่วไปที่ตัวเลข สามสิบแปด ล้านปอนด์ซึ่งจะกลายเป็นบังคับซื้อขาดในทันทีหากว่าสโมสรนาโปลีสามารถคว้าสิทธิ์ไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้สำเร็จดีลของลาสมุสฮอยลุนกับสโมสรนาโปลีต้องย้ำว่าจบแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวของกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กเองเดินทางไปเช็คอินที่อิตาลีแล้วได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากแฟนๆของนาโปลีตามภาพข่าวที่ปรากฏออกมาให้เห็นและเป็นไปได้นะครับว่าเมื่อถึงเวลาที่รอบรั้วปีศาจแดงเช้านี้ถูกอัพให้แฟนๆรับชมกันนาโปลีอาจเปิดตัวลาสมุสฮอยลุนแบบมีภาพข่าวประกอบเสร็จสิ้นไปแล้วด้วยก็เป็นไปได้ครับเช่นเดียวกับเคสของอเลฮันโด กานาโชนะครับที่ณวันนี้สิ้นสภาพการเป็นผู้เล่นในสังกัดของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากดีลที่ปีศาจแดงขายออกให้กับเชลซีสโมสรร่วมลีกสนนราคาอยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์กับส่วนแบ่งการขายในอนาคตที่ตัวเลข สิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ตัวของสตาร์บอยลูกฟ้าขาวก็มีภาพที่ไปปรากฏอยู่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เกมเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาด้วยและตามมาด้วยภาพเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่สิงโตน้ำเงินครามหัวใสใช้ไอเดียให้สวมชุดเชลซีนั่งกอดอกบนป้ายโฆษณาอันมาจากท่าดีใจที่ตัวของอเลฮันโด กานาโชเคย create เอาไว้สมัยทำประตูให้กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับส่วนเคสที่ยังค้างคาและคงต้องรอลุ้นจนถึงวินาทีสุดท้ายของคืนวันนี้หลักๆก็จะมีดีลของอันโตนี่และจาดอนซานโชครับที่เข้าข่ายมืดแปดด้านมากจริงๆกับปีศาจแดงเนื่องจากเงื่อนไขการปล่อยนั้นค่อนข้างยากและถูกบีบให้ยากเข้าไปอีกจากพฤติกรรมของตัวนักเตะที่ดูจะไม่ร้อนใจอะไรหากไม่ได้ย้ายออกโดยเฉพาะกับจาดอนซานโชตามที่สื่อต่างประเทศรายงานเอาไว้มาตลอดนะครับว่าหากสุดท้ายแล้วตลาดปิดและเขายังไม่ได้ย้ายไปไหนเจ้าตัวก็โอเคครับที่จะอยู่ในสังกัดของปีศาจแดงแบบรับค่าแรงไปจนครบสัญญาโดยจะได้ลงเล่นหรือว่าไม่ได้ลงเล่นนั้นไม่ใช่สาระสำคัญสำหรับเขาครับแต่ว่าเจอแบบนี้ก็ปวดหัวเหมือนกันนะแต่คงต้องรอลุ้นกันต่อครับว่าใกล้ตลาดวายคืนนี้จะมีหักมุมเชิงบวกต่อแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดหรือเปล่าขณะเดียวกันไฮไลท์ฝั่งขาเข้ากับช่วงเวลาตลาดใกล้วายก็ถือว่าน่าจับตามองไม่แพ้กันครับเมื่อตอนนี้เป็นที่ชัดเจนครับว่าปีศาจแดงเพิ่งมีรายรับจากสองดิวขาออกทั้งอเลฮันโด กานาโชและลาสมุสฮอยลุนมาหมาดๆนำไปสู่ความน่าสนใจที่แฟนบอลตั้งคำถามกันนะครับว่าแบบนี้อาจจะพอมีอีกสักดิวสองดิวในฝั่งขาเข้าทิ้งท้ายตลาดหน้าร้อนนี้ให้สมใจบ้างไหมโฟกัสหลักๆชัดเจนนะครับว่าอยู่ที่ตำแหน่งของผู้รักษาประตูกับตัวละครในหน้าข่าวที่จำกัดวงแคบเหลือแค่สองชื่อเท่านั้นนั่นก็คือเซเน่ลัมเมนในด่านวัย ยี่สิบสาม ปีของรอยัลอันเวิร์ปและเอมิเลียโน มาร์ติเนสในด่านแชมป์โลกของแอสตันวิลล่า เริ่มที่รายละเอียดของคนแรกครับ หลังมีข่าวเทียวไร้เทียวคือยื่นข้อเสนอมาตลอด สอง สัปดาห์หลัง แต่ยังหาทางลงเอยกันไม่ได้เสียทีนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะมีรายงานออกมานะครับว่าทางรอยัลแอนต์เวิร์ปพยายามจะเรียกข้อเสนอที่สูงขึ้นกว่าที่ราคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นเข้าไปให้ ประกอบกับระหว่างนั้นครับดันมีตัวแปรอย่างกาลาตาสลายที่เข้าฉากมา แล้วก็แจ้งว่าพร้อมสู้ดีลนี้ในราคาที่สูงกว่าที่ปีศาจแดงยื่นไปแล้ว ส่งผลให้ดีลชะงักลงครับ เพราะว่ารอยัลแอนต์เวิร์ปในฐานะผู้ขายก็หวังรอท่าทีจนสุดทางว่าปีศาจแดงนั้นจะเพิ่มวงเงินสู้ให้สูงกว่าหรือไม่ ล่าสุดรอบวันที่ผ่านมาครับ เดอะเทเลกราฟก็รายงานเอาไว้นะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการปรับปรุงข้อเสนอใหม่อีกครั้ง และยื่นเพื่อหวังปิดดีลนี้ให้ทันก่อนตลาดปิดคืนนี้ โดยข้อเสนอฉบับปรับปรุงใหม่นี้รวมหมดทั้งที่จะยื่นให้กับรอยัลแอนต์เวิร์ปต้นสังกัด และในส่วนของข้อเสนอที่ยื่นให้กับนักเตะพิจารณาด้วย ค่าตัวที่คาดว่าจะจบตามที่รอยัลแอนต์เวิร์ปประกาศไว้คือน่าจะอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์ต้นๆครับ ตามข่าวเคสนี้ระบุว่าเหลือแค่ให้ตัวนักเตะนะครับตัดสินใจว่าจะรับข้อเสนอของสโมสรไหน เนื่องจากเวลานี้มันมีข้อเสนอทางกาลาตาสลายวางอยู่แล้ว และตัวของเซเน่ลัมเมนก็รับรู้ว่าทางนั้นยื่นอะไรให้บ้าง และในระหว่างที่เคสของเซเน่ลัมเมนยังไม่มีคำตอบครับ สื่อต่างประเทศก็อ้างอีกชุดข้อมูล นั่นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามจะกันเหนียวไว้ก่อน เพื่อสุดท้ายแล้วไม่ได้เซเน่ลัมเมนมาร่วมทีม ด้วยการติดต่อกลับไปที่แอสตันวิลล่าอีกครั้งนะครับ เพื่อสอบถามเงื่อนไขหากจำเป็นต้องเดินดีลเอมิเลโนมาติเนส แต่เคสนี้สื่อแทบทุกสำนักลงความคิดเห็นตรงกันนะครับว่าค่อนข้างยากและซับซ้อนด้วย เพราะหากแอสตันวิลล่าตกลงจะทำดีลขายเอมิเลโนมาติเนสให้กับปีศาจแดงมันก็มีความเป็นไปได้ครับที่พวกเขาจะสนใจอยากพ่วงจาดอนซานโชเข้าไปในดีลนี้ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ซึ่งการจะมีตัวละครเพิ่มเข้าไปในสมการดีลมันก็หมายถึงขั้นตอนการพูดคุยที่เพิ่มขึ้น และอาจกินเวลาจนสุดท้ายไม่ทัน deadline ตลาดที่กำลังจะใกล้ปิดตัวลงนั่นเองครับย้อนกลับไปในเคสของเซเน่ลัมเมนข้อมูลเพิ่มเติมจากไซมอนสโตนลงไว้ยังอ้างความเป็นไปได้ในอีกฉากทัศน์หนึ่ง นั่นคือหากสมมุติว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถปิดดีลเซเน่ลัมเมนมาได้จริงๆ อาจทำให้กาลาตาสลายที่ไม่สมหวังจำเป็นต้องหันมาเลือกใครคนใดคนหนึ่งระหว่างอังเดรโอนาน่าหรือว่าอัลไตบายินดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแทน กลายเป็นสถานการณ์กึ่งงูกินหางสำหรับทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและกาลาตาสลาย แต่ในช่วงเวลาเดียวกันข้อมูลของฟาบิซิโอโรมาโนออกมาช่วงหัวค่ำวานนี้ ยืนยันถึงการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับเอมิเลโนมาติเนสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือเพียงแค่เข้าเจรจาหาทางออกกับแอสตันวิลล่าเท่านั้น ขณะที่แอสตันวิลล่าเองก็เตรียมพร้อมที่จะไปสวมดีลเซเน่ลัมเมนแทนที่เหมือนกันตามที่ฟาบิซิโอโรมาโนลงอัปเดตเอาไว้ สอดรับกับลอรี่วิทเวลค่ายเดอะแอตแลนติกครับที่มีการระบุว่ามันไม่มีความเป็นไปได้แน่นอนครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะคว้าตัวผู้รักษาประตู สอง คนทั้งเซเน่ลัมเมนและเอมิเลโนมาติเนสเข้ามาโดยที่อังเดรโอนาน่าและอัลไตบายินดียังอยู่ในทีม หากจะเกิดขึ้นก็คือการที่คนใดคนหนึ่งระหว่างบายินดีหรือว่าโอนาน่าถูกพองถ่ายออกไป แต่ทีนี้ด้วยกรอบเวลาตลาดที่เหลืออีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ ความเป็นไปได้ที่ปีศาจแดงจะหาทางระบายผู้รักษาประตูที่มีอยู่เดิมออกไปสักคน มันดูจะไม่ทัน ดังนั้นฝั่งขาเข้าเต็มที่ก็ต้องเลือกเอาครับว่าจะคว้าใครระหว่างเซเน่ลัมเมนหรือว่าเอมิเลโนมาติเนส ซึ่งจะทำให้ปิดตลาดรอบนี้ปีศาจแดงมีนายด่านในทีมชุดใหญ่ถึง สี่ คน และเชื่อว่าพวกเขาจะใช้เวลาในช่วงที่เหลือก่อนเปิดตลาดรอบหน้า ในการประเมินอังเดรโอนาน่ากับอัลไตบายินดีว่าควรปล่อยใครออกไป เพื่อให้ตำแหน่งคนเฝ้าเสาลงตัวในจำนวน สาม คนตามปกติทั่วไปนั่นเองครับด้านข้อมูลของไมค์แม็กการ์ดคนข่าวค่ายเดอะเทเลกราฟย้ำถึงลำดับความสำคัญของตำแหน่งผู้รักษาประตูของปีศาจแดงในตอนนี้ คือพวกเขาโฟกัสหลักไปที่เซเน่ลัมเมนที่อยู่ในกระบวนการเจรจาใกล้เคียงจะสำเร็จทว่ามันเกิดมีอีกกระแสข่าวเรื่องของเอมิเลียโน มาร์ติเนสออกมานั้นก็เป็นความจริงครับ เนื่องจากทางแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเห็นว่ากระบวนการพูดคุยในดีลของเซเน่ลัมเมนยังไม่มีอะไรการันตีได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าพวกเขาจะปิดดีลนี้ได้แน่ๆ ก็เลยเปิดเจรจาคู่ขนานกันไปเลยกับแอสตันวิลล่าเผื่อเกิดกรณีที่ไม่คาดฝันดีลล่มกับเซเน่ลัมเมนพวกเขาก็จะได้ต่อเส้นเรื่องกับเอมิเลียโน มาร์ติเนสได้เลยทันทีบนกรอบเวลาตลาดที่ยังเหลืออยู่ย้อนกลับไปที่บทวิเคราะห์สถานการณ์อนาคตของเอมิเลียโน มาร์ติเนสกับความเชื่อมโยงที่มีกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดซึ่ง The Atlantic มีทำไว้เขียนโดยเจคอบ ทานสเวลคนข่าวที่เป็นสายข้อมูลใกล้ชิดทำข่าวเฉพาะสโมสรแอสตันวิลล่าระบุว่าที่ชัดเจนคือเอมิเลียโน มาร์ติเนสอยากจะออกจากทีมตั้งแต่ต้นๆตลาดเปิดทำการแล้วพร้อมทั้งมีการแสดงออกที่ส่อชัดเจนว่าเขาจะย้ายออกจากทีมและวิลล่าก็เปิดท่าทีพร้อมรับทุกทางเลือกที่สนใจจะดึงตัวเขาออกไปด้วยปัญหาเดียวคือตลอดช่วงเวลาดังกล่าวมันไม่มีข้อเสนอที่จริงจังเข้ามาหาเลยหากวิลล่าแยกทางกับมาร์ติเนสพวกเขาก็ไม่เสียหายอะไรนะครับเนื่องจากมีการวางตัวมาโกบีซอสจากสโมสรแบสไว้ก่อนแล้วอีกทั้งหากต้องลงตลาดหาเสริมเข้ามาใหม่เพื่อให้ทัดเทียมกับดีกรีของมาร์ติเนสพวกเขาก็มองไปที่ดิโอโก้คอสตาสำหรับมาร์ติเนสนั้นการที่วิลล่ามีเขาอยู่ชัดเจนว่าช่วยทีมแข็งแกร่งขึ้นแต่ฟอร์มของเขา drop ลงอย่างน่าใจหายไม่น้อยในซีซั่นที่ผ่านมามีข้อผิดพลาดในเกมสำคัญให้เห็นเช่นเกมรอบแปดทีมแชมเปี้ยนลีกนัดที่เล่นในบ้านของตัวเองขณะเดียวกันความเป็นไปได้ในกรณีของคอปปี้เมนูที่เจ้าตัวทำการแจ้งขอย้ายทีมในรูปแบบยืมตัวเพื่อหาโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องผ่านมา สองถึงสาม วันแล้วก็เป็นที่ยืนยันชัดเจนนะครับว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไม่อนุญาตให้เป็นไปเช่นนั้นเพราะยังไม่ได้มองว่าคอบบี้เมนูหมดอนาคตกับทีมสิ้นเชิงขนาดนั้นแต่มองในแง่ของอนาคตที่ว่านี่คือผู้เล่นที่สามารถเป็นแกนหลักของทีมได้เพียงแต่ณวันนี้รูเบน อาโมริมยังต้องการให้ตัวของนักเตะนั้นทำงานหนักกับการพัฒนาบางจุดบางด้านในการเล่นของคอบบี้เมนูให้ดีขึ้นและละเอียดขึ้นกว่าที่เป็นอาทิเช่นในแง่ของความเข้าใจเกมการอ่านเกมในสนามและอื่นๆนอกจากนี้พอหลังจบเกมคืนวันเสาร์ที่ผ่านมามาเตอุส กุนญ่าได้รับบาดเจ็บรวมไปจนถึงการที่ภายในทีมเองก็ไม่ได้มั่นใจในสภาพร่างกายและความฟิตของเมสันเมาส์เพราะตามประวัติสภาพร่างกายนั้นไม่ชัวร์ว่าจะโป๊แตกเจ็บหรือว่าต้องพักอีกนานแค่ไหนหากมันเกิดขึ้นทำให้ปีศาจแดงเองก็ต้องการมีคอปปี้เมนูเอาไว้เผื่อสถานการณ์ฉุกเฉินในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่พร้อมจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ไปก่อนนั่นเองครับนอกจากนี้พอล่วงเข้าช่วงดึกกระแสข่าวที่อ้างว่าแอสตันวิลล่าพยายามจะเปิดเจรจาหาความเป็นไปได้ที่จะนำจาดอนซันโชของปีศาจแดงไปเล่นที่วิลล่าพาร์คก็ร้อนแรงขึ้นโดยเชื่อกันว่าทั้งสองสโมสรน่าจะพยายามหาข้อตกลงที่ให้จาดอนซันโชเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในดีลของเอมิเลียโน มาร์ติเนสหากว่ามันเกิดขึ้นแต่กรณีนี้มันยังมีคำถามในแง่ที่ว่าแอสตันวิลล่าจะครอบคลุมค่าเหนื่อยของนักเตะได้ไหวแค่ไหน หากว่าเป็นการย้ายขาดถาวรแบบสลับขั้ว หรือหากเป็นการสลับขั้วแบบเช่ายืมก็อาจเป็นไปได้ว่าท้ายที่สุดแล้วแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะต้อง cover ค่าแรงบางส่วนของจาดอนซันโชไปด้วย ส่วนจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นั้น คงต้องจับตารอดูกันจนกว่าจะล่วงผ่านตีหนึ่งคืนวันนี้ไปแล้วนั่นแหละครับ ทุกอย่างถึงจะได้ข้อสรุป ต้องยอมรับนะครับว่ายิ่งงวดใกล้เวลาเส้นตายตลาดซื้อขายมากเท่าไหร่ ทิศทางข่าวที่ถูกนำเสนอออกมาก็พร้อมจะสวิงกลับไปกลับมาได้ตลอดทุกช่วงนาที เพราะหากเปรียบเทียบในช่วงเวลานี้ก็เหมือน prime time ของนักข่าวและสำนักข่าวเช่นกันนะครับที่ต้องเร่งนำเสนอรายงานความเชื่อมโยงของผู้เล่นกับสโมสรที่มีแรงดึงดูดในหน้าสื่อ และแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเองก็เป็นอะไรที่ง่ายอยู่แล้วครับที่จะถูกโยงและสามารถทำยอดการเข้าถึงของผู้รับข่าวสารได้เยอะแยะมากมาย หากจะสรุปคร่าวๆจนถึงเช้าวันนี้ตลาดหน้าร้อนของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดขาเข้ามีทั้งสิ้น ห้า คนนะครับ นั่นก็คือมาเตอุส คุนยา เอนโซ กานาบียิก เดียโก ลีออน ไบรอัน เอมบูโม และเบนจามิน เซสโก ส่วนฝั่งขาออกหลักๆทั้งขายขาดปล่อยยืมและหมดสัญญาที่น่าสนใจก็จะมีทั้งอเลฮันโด กานาโช โทบี้ คอยเยอร์ คริสเตียน อิลิกเซน จอห์นนี่ อีแวน เลิกเล่น วิกเตอร์ ลินเดเลฟ ที่หมดสัญญาและเพิ่งตัดสินใจตอบรับข้อเสนอ เข้าร่วมทีมกับทางแอสตันวิลล่าไปเมื่อวานนี้ มาคาดัตฟอร์ด เป็นต้น ส่วนจะมีเพิ่มเติมมากกว่านี้ทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกในช่วงวันสุดท้ายของตลาดที่จะปิดทำการตรงตามเวลาบ้านเราคือตีหนึ่งวันนี้หรือไม่ เราจะมาสรุปทั้งหมดในแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันในรอบรู้เช้าวันต่อๆไป กดซับสับหลอกและรอติดตามชมกันได้ทุกเช้าแบบนี้ได้เลยนะครับ